สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Glocal Digi Radio เป็นประจำทุกวันพุธ 13 นาฬิกาไปจนถึง 13 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณค่ะ ทาง on air นะคะ 107.25 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรและในชื่อเดียวกันค่ะ ทางออนไลน์นะคะ เพจ Facebook Live รวมไปถึง YouTube ด้วยนะคะพนิดาจงสุขสมสกุลรายงานตัวกับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังกัน อย่างที่บอกนะคะใน EP แรกเป็นการเล่าเรื่องวัฒนธรรมอาหารพื้นถิ่น เริ่มต้นกันที่ในตัวเมืองกับป้าพยุงอยู่บ้านคลองไปแล้ว EP ที่ 2 วันนี้เราจะพาไปที่อำเภอพรหมพิรามนะคะ ที่อำเภอแห่งนี้หลายคนอาจจะรู้จักหลวงพี่ช้าง ซึ่งทำอาหารสายบุญนะคะ แจกจ่ายประชาชนโดยเฉพาะในช่วงโควิด แต่อีกตำบลหนึ่งค่ะ ในตำบลหนองมะคังอำเภอ พรหมพิรามนะคะ มีชุมชนเล็กๆ แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านที่เรียกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ของชาติพันธุ์ลาวคลั่ง ซึ่งที่วัดหนองมะคังแห่งนี้นะคะนำโดยเจ้าอาวาสค่ะ พระครูสุภกิจนะคะ ท่านก็ขับเคลื่อนงานวิจัยร่วมกันกับอาจารย์ในมหาวิทยาลัยนเรศวร จัดทำพิพิธภัณฑ์ลาวคลั่งขึ้นมา ให้เห็นเส้นทางการอพยพย้ายถิ่นเข้ามาปักหลักปักฐานอยู่ที่อำเภอพรหมพิรามแห่งนี้นะคะ นอกจากนี้แล้วยังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับวัฒนธรรมอาหารพื้นถิ่นของคนลาวคลั่งด้วย ซึ่งเราก็จะหาอาหารเหล่านี้ได้ในตลาดใต้เทศบาลหนึ่งของเรานะคะ แต่หารู้ไหมคะว่าในแต่ละชุมชนก็มีอาหารเหล่านี้เป็นต้นตำรับที่เกิดขึ้นในชาติพันธุ์ต่างๆของเขาด้วยเช่นเดียวกัน อำเภอพรหมพิรามมีชุมชนลาวคลั่งนั่นคืออาหารพื้นถิ่นที่เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามรับชมกัน เพื่อให้ส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดพิษณุโลก และร่วมกันขับเคลื่อนจังหวัดพิษณุโลกให้เป็นจังหวัดแห่งการท่องเที่ยว ไม่ใช่เป็นเพียงแค่เมืองของทางผ่านแล้วนะคะ จะเป็นเมืองสำหรับการท่องเที่ยว อย่างยั่งยืนร่วมกันค่ะ
ไส้กรอกหมูแห่งบ้านพรหมพิราม ไส้กรอกรสเด็ดที่มีส่วนผสมของไข่ไก่ พริกแกง น้ำตาล คลุกเคล้าให้เข้ากัน เพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดและผักชี หลังจากนั้นกรอกลงไปในไส้หมูนำไปย่างกับเตาถ่าน กลิ่นควันยิ่งทำให้ไส้กรอกหอมชวนน่ากินสุดๆ ไปต่อกันที่แกงบอน แกงบอนกะทิที่นำต้นบอนมาหั่นและนำเอาไปบีบน้ำออก จากนั้นก็หันไปคั้นน้ำกะทิสดๆตำพริกแกง แกะปลาย่าง และบีบน้ำมะขามเปียก หลังจากนั้นนำพริกแกงใส่ลงไปในหม้อพร้อมกับปลาย่าง เทกะทิและน้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ ขั้นตอนสุดท้ายใส่บอนที่ต้มไว้ เพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูด อันเป็นเสร็จเรียบร้อยค่ะ เป็นตาแซ่บ ต่อมาแกงเปรอะหน่อไม้สดสูตรบ้านพรหมพิราม แกงเปรอะที่คั้นใบยะนางเทลงไปใส่กับหน่อไม้สดที่คุณป้าซอยไว้ตำพริกแกงใส่ลงไป และตามด้วยฟักทอง บวบ ชะอม และใบแมงลัก และที่ขาดไม่ได้ก็คือใส่ปลาร้าลงไปด้วย ขอบอกเลยว่าแซ่บอีหลี มีแกงแล้วก็ขาดไม่ได้กับเครื่องจิ้มปลาร้าบอง ส่วนผสมมีทั้งข่า กระเทียม ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง มะขาม และปลาร้าสับ เอามาโขลกรวมกัน โรยด้วยใบมะกรูด กลิ่นปลาร้ายั่วใจสุดๆ มีของคาวและจะขาดของหวานได้ยังไง ขนมหวานแห่งบ้านพรหมพิรามก็คือ ขนมแตงและขนมตาล ขนมแตงที่ได้แตงไทยสดๆจากฟาร์ม เอามาขูดและบีบน้ำของแตงออก นำมาใส่น้ำกะทิ หยอดลงในถ้วยใบตองและนำไปนึ่ง และโรยด้วยมะพร้าวขูดหอมๆ อร่อยถูกใจแน่นอนค่ะ และนี่ก็คืออาหารพื้นถิ่นแห่งบ้านพรหมพิราม ที่ผสมผสานความเป็นวัฒนธรรมอย่างลงตัว ใครที่อยากจะลิ้มลองอาหารรสเด็ด ขนมอร่อยๆ ห้ามพลาดที่จะมาลองชิม ที่บ้านพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลกของเฮาเด้อ
สาระดีๆ ที่เราติดตามกันทาง Glocal Digi Radio ยังคงมีให้ฟังเป็นประจำทุกวันพุธ 13:30 น.โดยประมาณนะคะ วันนี้ต้องขอสวัสดีแล้วก็ขอให้มีความสุขในชั่วโมงการทำงาน ยังคงติดตามสาระน่ารู้ดีๆ จากเรื่องเล็กๆในชุมชนไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆระดับโลก มาร่วมกันแลกเปลี่ยนพูดคุยในสาระดีๆของ Glocal Digi Radio FM 107.25 MHz สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร พนิดาจงสุขสมสกุลและทีมงานสนธยาอุ่นวงศ์ลาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ